ร่มกอล์ฟออโต้ยี่ห้อธนาค้าร่มรวย รุ่นนี้นะคะ เป็นปุ่มกดแบบออโต้มาพร้อมด้ามจับแบบตรงถนัดมือนะคะ รุ่นนี้ด้ามจับสุดหรูนะคะ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด รุ่นนี้มีปุ่มกดแบบออโต้ใช้งานง่ายมากๆ กดและสามารถเปิดได้เลย ว้าว ตัวนี้นะคะเป็นไซส์ใหญ่ใช้งานคุ้มค่า ด้านในมี ยู วี สีดำ เคลือบป้องกันแดดและฝนได้ดีเป็น สอง เท่า แกนกลางแน่นหนานะคะ มาพร้อมด้ามจับแบบตรงถนัดมือ โครงเป็นโครงไฟเบอร์นะคะ คุณภาพแข็งแรงทนทาน สามารถสกรีนโลโก้เพื่อโปรโมทห้างร้านต่างๆ ทำสื่อโฆษณาต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเยี่ยม เหมาะมากที่คุณลูกค้าจะสั่งซื้อเพื่อไปแจกเป็นของชำร่วยในงานมงคลต่างๆ ของแจกของแถมของขวัญของพรีเมียม สามารถสกรีนโลโก้เพื่อเป็นของที่ระลึกได้ด้วยนะคะ ร่มดีมีคุณภาพนึกถึงร่มนึกถึงธนาค้าร่มรวยนะคะ ขนาดใหญ่ใช้งานคุ้มขายส่งเพียงคันละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเท่านั้น หนึ่งลังบรรจุ หกสิบ คัน มี สาม สีคะสีไปเลยนะคะ สีดำ สีแดง สีน้ำเงิน สามารถสั่งซื้อได้แล้ววันนี้ที่ธนาค้าร่มรวยค่ะ